รถทำกินสายประหยัดงบ มาทางนี้จ้า
รถคอก
รถข้อทำกิน
แต่คอกหาย
อันนี้ยังไม่ได้ใส่สภาพมาแบบนี้นะ
แต่งแต่งช่วงล่างทุกอย่างหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
เหลือแค่ใส่คอก
เหลือแต่ใส่คอก
ไปเอาไอ้ไปร้านคอกคอกหมด <laughs> ใส่ไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวรอคอกมานะครับเดี๋ยวใส่ให้ครับผม
เออ จ้ะ พร้อมชุดแต่งกว่า ห้าหมื่น บาท เดี๋ยวจะไล่ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
เออ ครับผมสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับ
สวัสดีค่ะนัทสึจ้า
นะครับวันนี้เป็นรถทำกิน
รถทำกินอีกหนึ่งรุ่น
แล้วที่สำคัญคันนี้ปีอะไรใหม่ไหม
ปีใหม่มาก
รถปีใหม่
ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดเลยครับ
แม้จะเป็นแบรนด์รอง แต่คุณภาพการใช้งานไม่แพ้แบรนด์หลักแน่นอน
โอ้โหไอหน้า ไอหน้าร้อยหน้าหมีครับคันนี้ผ่อนอยู่ราคาเต็ม
จ้ะ
แปดพันกว่าบาท
ใช่
แต่วันนี้บอกเลยว่าโปรเด็ดอีกแล้ว
โปรเด็ดนะคะ ช่วยผ่อนสิบสอง
<laughs>
เดือน เอาไปตั้งหลัก เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัว เอาไปทำมาหากินก่อน
ครับผมนะฮะได้โปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน
สิบสอง เดือน
แล้วก็ได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีก สิบสองเดือน
สิบสอง เดือนจากธนาคาร
นะครับคันนี้ปีแรกผ่อนเท่าไหร่น้องนัท
ปีแรกผ่อน สี่พันสี่
สี่พันสี่ร้อย
สี่พันสี่ร้อย เท่านั้นเลย
สิบสอง เดือนเลยนะ
จ้ะ
นะครับไม่ต้องจ่ายราคาเต็ม
ไม่ต้องเลย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
แปดพันหกร้อย บาทเด้อ
โอ้โหนะฮะ แปดพันหกร้อย ก็ยังไม่ไม่หนักนะ
ไม่หนัก
ครับผมก็คันนี้กับมิตซูบิชิ
Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล Spec Cab ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดครับผม
โอ้โหรถปีเดียวไม่แค่สองหมื่น
ปีเดียว ไม่สองหมื่น
ไม่โคตรน้อยครับนะฮะ
ไม่น้อยมาก
รถวิ่งแป๊บเดียวก็ขายแล้ว
คือ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆ
จ้ะนะครับผมกับราคาขายวันนี้เพียงแค่
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า
มาหาเราสองคนนะครับใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับ
มาเราสองคน ศูนย์บาทพอ
อีกแล้วจ้านะครับปีแรกผ่อนสบาย
จ้ะ
ปีหน้าค่อยจ่ายราคาเต็ม
ใช่แต่ขอคนที่ประวัติไม่เสียนะ
นะครับแล้วก็มี จ้ะบัตรน้ำมันให้อีก
หนึ่งพัน บาท
มาครับไล่ไปเลยครับวันนี้นะฮะเป็น
ถ้าประวัติเสียแล้วขอฟรีดาวไม่ไหวเด้อ
นะครับประวัติแบ็คลิสจะมาฟรีดาวนะแบ็คลิส
เออ ไม่ไหวเด้อ
แบ็คลิสหาคนซื้อแทน
จ้ะ
นะครับ
อันนี้เป็นโฉมใหม่กระจังหน้าของเขาก็จะเป็น
ใหม่ล่าสุดเลย
ดำทั้งหมดเลย
นี่ครับไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะฮะ
โอ้โห
นี่ครับ
ตาไฟแบบโฉบเฉี่ยวมาก
จ้ะปกตินี่ไฟ
นะคะ เหมือนเหยี่ยวเลย
ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงนี้
จ้ะ
พอรุ่นใหม่เขาอัพอัพเกรด
อัปเกรดอ่า
นะครับเป็นเป็นไฟเลี้ยวอยู่ตรงกันชน
ใช่
เวลาชนทีนึงนี่ก็เละหมดทั้งฟงทั้งไฟ
จ้ะ
<laughs> นะครับหน้ารอ
อ่ะ หน้ารอ
นะครับ ก็มานี่ก็แต่งเป็นล้อเป็นแม็กแล้วนะฮะ
มาดูของแต่งอ่ะของแต่งของเรามีอะไรบ้างจ๊ะ
นะครับ ก็ใส่ล้อแม็กนะครับขอบสิบแปด
แม็กคู่หน้าขอบ สิบแปด เลือกลายได้
แม็กใหม่ยางใหม่
จ้ะ
นะครับก็ บี ที สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี เอฟ วัน
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์ซี
ฟรี
แปด
ฟรีแล้วก็
แต่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่ารถรถคอกเนี่ยไม่ค่อยแต่งล้อกัน
ไม่ค่อยแต่งล้อ
เน้นใช้งาน
ใช้งานก็ถ้าไม่ชอบอันนี้ก็เอาออกได้
เป็นล้อเดิมก็ได้นะครับ
แล้วก็แม็กหลังนะคะ กระทะผ่า
ยางบรรทุก
ยาง เอส ซี ดี ทู ใบยางบรรทุกของดีเลยนะคะ
มิชลินของใหม่นะครับ
มิชลินของใหม่แล้วก็
เบิกใหม่เลย
คอกใหญ่เก้าชั้นครึ่ง
คอก คอกยังไม่มา
ยังไม่มาแต่ใส่ให้
<laughs> เฮ้ย
เสริมแหนบให้โช้คบรรทุกนะคะ แล้วก็
เออ
อ่าให้อ่าใบจดแจ้งใบขนส่งใบวิศวะให้อีก
อืม
อ่า
ทุกอย่างออกไปคือใช้งานได้
ก็คือพร้อมใช้งานทุกอย่างเลย
นะครับลูกค้าไม่ต้องไปจดเองนะครับทางร้านบริการให้ทั้งหมด
ไม่ ให้ทั้งหมด
นะครับก็ออกไปแบบนี้สบายแล้วก็ยังไม่ใส่คอกอยากในตู้ทึบได้นะ
หรือว่าอ่าถ้าไม่ถ้าไม่ชอบข้อก็ใส่ตู้ทึบได้สำหรับคนที่เอาไว้ขนส่งของไปรษณีย์
เออนะครับ เพราะว่า คันนี้ดูจาก liner แล้วไม่มีการเจาะมานะ
ไม่มี
นะครับรถเดิมๆ
ก็คือรถมาใหม่ๆอย่างนี้เลย
<laughs> นะครับจะไม่เจาะนะครับ
จ้ะ
ถ้าใส่ตู้แล้วเจาะทันที
โอ้โหจ้ะ
<laughs> ไหน
เขาซื้อมาทำไมก่อน
ทำไมนี่ไงไม้สองหมื่น
ซื้อมาแป๊บเดียวมันกลายเป็นมือสองแล้วนะ
ไม้สองหมื่นไงเออ
เหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลยแค่ขับไปนู่นมานี่
ครับ อืม
นะคะภายในมีวิทยุเอาไว้ให้ฟังเพลงกับภรรยาเวลาไปส่งของได้
ไอ้เฮียไงล่ะ
เออนะคะ
ถ้าไปกิ๊กได้ไหม
ได้ เกียร์นะคะห้า
<laughs>
speed พวงมาลัยมีแอร์แบ็กแล้วก็ฝั่งคนนั่งมีแอร์แบ็กนะคะ
จ้ะ
กระจกปรับข้างไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับมือครับผม
นี่มาดู body หน่อย
เออโอ้แน่นมาก
สำหรับ body คันนี้ครับโอ้โหเม็ดอาร์คสวยงามนะครับชัดเจนนะครับกลมๆนะครับอยู่อย่างนี้คือเดิมแน่นอนครับ อะไรฮะอะไร
ฮะอ๋อเจอละ
อ่า นะครับพวกบล็อกแม่แรงอยู่ข้างหลังเด้อนะครับเฮ้ยแต่คันนี้เป็นเบาะหนังนะ
จ้ะ เบาะหนังรอบคันเบาะไม่เบาะไม่ขาดเลย
เออเอาเอ็นหน่อยเอ็นหน่อยเอาโอ้โห เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บ
พูดได้คำเดียวเจ็บ
เจ็บนี่ครับบล็อกนะครับทุกอย่างของศูนย์อยู่นะฮะพร้อมใช้งานนะครับไม่หายนะ
ขอโทษจ้ะขอโทษถ้าถ้าทำอะไรให้หมั่นไส้ขอโทษด้วย
ไม่พูด มันใช่มันใช่เฮ้ยรถเดิมบางนี่ liner ใหม่ๆเลยนะครับ
โอ้โห
แอโรการ์ดนะครับเพราะว่าของศูนย์นะครับมาอย่างนี้
ตัวรถเดิม body เดิม
อ้าวติดอะไรเนี่ย
เป็นยัง ได้ซ้ำนั่นบ่
ที่บวก อะไรเนี่ย ว้ามันเข้าไปรู
ฮะ
ใครเอาไปรูเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ช่างเอาออกให้
ออกไม่ได้ครับสายสายดึงเข้าไปรู
เอ้ยมันเอาออกได้
มันต้องแงะนี่ออกก่อน
เออเออ
เอา
ไม่เป็นไร ให้รู้ว่ารถไม่ได้บรรทุกของหนักมา
เดี๋ยว เดี๋ยวใครดู นะครับ
แต่ว่าตัวรถเดิม body เดิมแน่นอน
เปิดไม่ได้ ไม่รู้ใครเปิดผิดแล้วมันเข้าไปอยู่ในรูนะนะครับช่วงล่างช่วงล่างนี่นี่นี่นะครับกล้องมากล้องมานะครับเสริมแหนบนะครับเปลี่ยนโช้คบรรทุกให้เรียบร้อย
โห จ้ะ
นะครับพร้อมกันใช้งานเลย
พร้อมใช้งานเลย
นะครับแล้วก็ยางนะครับของใหม่นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจากมิชลิน
โอ้โหมิชลินด้วยของแพงด้วย
กระทะผ่านะครับผมนะ เปลี่ยนใหม่ให้เลยครับ
เออ
นี่
พร้อมใส่งาน
เอาไปใช้งานได้เลย
เป็นแบรนด์รองแต่ใส่มิชลินโอ้ไทยบานเงินแน่นอน
ครับ เป็นไงอ่ะดูดิดูดิ
ถ้าไปซื้อป้ายแดงเขาไม่ได้แต่งให้แบบนี้เด้อ
อ้าวจัดไป
เออตะเข็บประตูเดิมๆจากโรงงานนะครับผม รถสวยมาก
มา โอ้โห ห้องเครื่องสวยๆนะฮะ
สวยๆและที่สำคัญไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อเลขภาษีแต่ต่อเลขตัวถังมาแน่นอน
นะครับผมคันนี้เฮ้ยเบรกนี่ เบรก เอ บี เอส ตอนเดียวมีแล้ว
เอ บี เอส นะ
นะครับตัวใหม่มันจัดไปแล้วครับทำไมสมัยแต่ก่อนไม่มีครับนะเป็นปีเบรกเขาใส่เป็นเบรก เอ บี เอส มาให้แล้วนะครับ
ขอข้อดีสักนิดนึง
ก็
ข้อดี
เวลาเบรกมันก็กระจายแรงเบรกครับนะรถจะไม่หมุนนะ
อ่า จ้ะ
นี่ อาร์ อยู่ครับโลโก้อยู่ครบครับนะฮะแล้วก็อ่ามกอยู่ครบเลยแบบนี้ครับสวยๆเลย
ดูเครื่องนี่เครื่อง
เออ
เครื่องนิ่งกริบเลยนะ
ไม่สองหมื่นครับ
ไม่สองหมื่นไม่น้อยมากรถสภาพรถตัวเดิมนะคะ
อ่า อืมโอเค
เออผู้ใดกำลังแนมหารถใช้งานสมัยนี้นะคะเขาไม่ค่อยเอารถแต่งซิ่งไป
นะครับ
มันไม่ค่อยมีประโยชน์ เอาง่ายๆหารถไปใช้งานใช้ประโยชน์
ปีใหม่
แล้วก็ใครที่พอจะมีเงินกำลังทรัพย์ค่อยไปซื้อคันที่สองคันที่สามเป็นรถซิ่งก็ได้
อืม จ้ะ เอาไปหาเงินก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวมีตังค์แล้วค่อยว่าใหม่
วัยรุ่นสร้างตัว
นะครับกับคันนี้เลยฮะน้องนัท
Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล นะคะ Spec Cab ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดจ้า
กับราคาขายวันนี้เท่าไหร่ครับ
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
และก็ออกรถกับเรานะฮะใช้เงินออกรถเท่าไหร่จ๊ะ
ศูนย์บาทไปเลยครับผม
แล้วก็ปีนี้สิบสองเดือนแรกครับ
สิบสอง เดือนแรก
ไปผ่อนเพียงแค่
สี่พันสี่ร้อย บาทเด้อ
หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
หกสิบหก
ไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
แปดพันหกร้อย บาทจ้า
โอ้โหนะฮะแล้วก็มีบัตรน้ำมันแถมอีก
แถมให้อีก หนึ่งพัน บาทเลย
นะเอาบ่
เอาดิ
นะครับใครจะเอาก็เอารีบจองเด้อนะครับใครจองผ่านออนไลน์วันนี้นะครับผมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้
เอาเลยเนี่ย ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรีจ้าฟรีฟรี
แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ก็ฟรี ฟรี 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 ฟรีจ้า ฟรี ฟรี
ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี ฟรี
รับประกันหลักการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลสมาร์ทและก็พร้อมชุดแต่งมูลค่า
หนึ่งปีเต็ม ห้าหมื่น บาท
โอ้โหนะฮะแล้วก็มีใบจดวิศวะให้เรียบร้อย
แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้เรียบร้อยออกไปสามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องไปจดเอง
น่า ครับ เออเอา โอเคครับฝาก เอฟ ซี หน่อยครับน้องนัท
ฝาก เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ คนไหนสนใจอยากจะซื้อจะจองรถคอกทำกินนะคะ ทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์
อืม
ส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านล่างของโพสต์
จ้ะ
กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรหาเราได้เลยนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok รถมือสอง เอส ซี ซี Motor สระแก้วชื่อนี้นะคะ search ได้ทุกช่องทางเลย แล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆ เดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปให้หนึ่งตัวจ้า
จ้านะครับอยากได้รีบจองรถคอกนะครับผ่อนปีแรกกี่บาทนะ
สี่พันสี่ร้อยบาท
สี่พันสี่ร้อย นะครับปี
สิบสองเดือน
ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาท
แก้ว